รถขุด 7.5 ตัน รุ่นนิยมใช้งานคุ้มแนะนำคันนี้ค่ะ KOBELCO SK 75-8 รถเก่านอกไม่เคยใช้ในไทย ใช้เครื่องยนต์ Isuzu CLE 2 ดีเซล 4 สูบขึ้นชื่อเรื่องความอึดทนและประหยัดน้ำมัน มาพร้อมตู้เก๋งเบาะหนังนั่งสบาย บูมตรง แท็กเหล็กหน้ากว้าง 45 เซนติเมตร บุ้งกีสวย พร้อมลาย piping ขนาด 7.5 ตัน ไซส์สวย แรงกำลังดี ทำงานได้หลากหลายค่ะ คล่องตัวกว่าไซส์ใหญ่ แต่ให้พลังมากกว่ารถเล็ก ขายเพียง 740,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนัดเข้ามาดูรถจริง ดูเครื่องดูระบบก่อนตัดสินใจได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เรามีเครื่องจักรคุ้มค่าราคาดีต่อใจมาฝากแน่นอนค่ะ
โอกาสที่ใช่ รอคุณอยู่